สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีกับทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ ขอให้ปาฏิหาริย์ขอให้สิ่งดีๆนะครับ เกิดกับชีวิตของสมาชิก เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยนะครับผม ก็ก่อนที่จะเข้าไปเนื้อหาของคลิปนี้นะครับ คำเตือนให้รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ เพราะตัวเลขเป็นเลขมงคลนะครับ ไม่ใช่เลขสูตรไม่มีสูตรให้ไม่มีสูตรแจกและไม่มีการทำสูตรอะไรใดๆให้ดูทั้งสิ้นนะครับ ก็ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์นะครับและก็ตัวเลขนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังที่สำคัญนะครับคำเตือนนะครับว่าการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับ ทุกคนทุกท่านถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ด้วยนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นการวิเคราะห์เลขมงคลนะครับ เป็นการวิเคราะห์เลขมงคลของฮานอยนะครับ ประจำวันเสาร์ที่หกนะครับ เดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ หรือที่เรียกว่าปี สองพัน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะครับ เรามาดูกันนะครับ วันนี้นะครับสมาชิกนะครับ <coughs> ตั้งแต่อันดับต้นขึ้นไปนะครับ ผมก็ได้พิมพ์ให้ตัวนี้นะครับ เป็นตัวกลางเลยนะครับ นี่นะในโพสต์ชุมชนนะเข้าไปดูได้นะครับผม เด่นหกนะครับ รองหนึ่ง หกสองหกสาม รองสองหนึ่งสองสาม เอ้ย สองหนึ่งสามหนึ่งนะครับ รองสองหนึ่งสามหนึ่งนะครับ วันนี้แตกสามตัวนะครับ รอบปกติด้วยนะครับ ผมว่าแล้วเชียวนะครับ วันนี้นะครับสมาชิกนะครับ อาจจะไม่บืมบามเท่าไหร่นะครับ มันออกย้อนกันนะครับ ออกย้อนนะครับผมก็ไปเข้าแค่หนึ่งแล้วก็ตัวรองคือหนึ่งสามไอ้ผมให้ตัวเดียวแล้ววันนี้หกนะครับ ตัวรองก็คือเลขหนึ่งนะครับ มาตัวรองนะครับ แล้วก็ไปเจาะเข้าตัวรองนะครับ สามหนึ่งนะครับ ผมบอกไปที่สี่ตัวเนาะทุกคนนะ อ่ะ มาดูกันนะครับ รอบแรกนะครับ ออกหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง หกนะครับ ฉะนั้นพิกัดการดักนะครับ ก็จะมีสอง สาม หนึ่ง และหกนะครับ สมาชิกก็คือมีแค่หกรองหนึ่งนะครับ แล้วก็ไอ้หนึ่ง สามเนี่ยเป็นตัวรองนะครับ ก็มาอยู่ผมให้ไปแค่สี่ตัวนะครับ แต่ไอ้พวกที่ตามเวลาเนี่ยไม่มาเนี่ยเหมือนหนีของผมเลย ดูออกเลยว่าเจ็ดสี่ เจ็ดสี่ อย่างเงี้ย แหมนะครับ อย่างกับไอ้นี่เลยนะ เออ อ่ะ ว่ากันไป รอบแรกมาไหมครับ สอง สาม กับหนึ่ง หก นะครับ มาในส่วนของตัวนี้ หนึ่ง เปียง หก หนึ่ง เป็นไงครับ สอง เชื่อผมหรือยังว่า ตัวนี้จะมาจริงๆ เนี่ย ผมบอกแล้วไม่เคยพลาดและก็ไม่พลาดต่ออีก นะครับ จะเป็นเดือนแล้วเนี่ย เนี่ย รอบสี่โมงเนี่ย สองตัวเนี้ยไม่ดิ้นเลย นะครับไม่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 หลุดจากนี้เลยนะครับเอาง่ายๆ นะครับอ่ะทีนี้มาดูรอบห้าโมงนะครับห้าโมงผมบอกว่ามี น่าจะมีหกกับหนึ่งไม่มีทุกคน ไม่มีอันนี้เข้าไปแล้วลืมลืม นี่ตัววินเข้ามาแล้วหนึ่งรอบ ไม่มีนะครับออกสองศูนย์แปดเก้าสอง มันก็มาเก้าสองจริงๆอ่ะ นะครับผมบอกแล้ว ตามอีกผมบอกแล้วนะครับผมว่าผมไม่ทิ้งไม่ตัดสินใจถูกด้วยนะครับนี่เก้าสอง วันก่อนก็เก้าสอง นะครับผมว่าแล้วตามอีกวันหนึ่งเก้าสองมาจริงๆด้วยครับ มาจริงๆด้วย นะครับ <coughs> ตัวดักมาไหมมาเลขสองครับ สมาชิกยังไม่มานะครับอันนี้ยังไม่มานะครับเหมือนยิงหายเลยหลังๆนะครับแต่ถ้าให้น้อยลงเนี่ยเข้านะครับเดี๋ยวจะจะแค่เด่นตัวเดียวแล้วก็ลองตัวหนึ่งนะครับสมาชิก นะครับจะเด่นแค่หนึ่งแล้วก็ลองตัวหนึ่ง นะครับภายในสามเวลาและก็เวลาย่อยเนี่ยให้ดูในคอมเมนต์นะครับให้ดูในคอมเมนต์นะ นะครับอาจจะมีเพิ่มเติมหรืออะไรเนี่ยให้ดูในคอมเมนต์ นะครับในส่วนนั้นนะครับ วันนี้มาน้อยหน่อยนะครับสมาชิกนะครับทีนี้มาดูหกโมงบ้างนะครับหกโมงครับห้าหนึ่งสามเจ็ดสี่ นะครับมาตัวแรกก่อนอ่ะนี่วิธีการดักผมเป็นไงหนึ่งสามมาแล้ว นะครับ สมาชิกก็มาเลขหนึ่งอยู่ นะครับและก็มาตัวนี้หนึ่งสาม คู่ประกบ ผมประกบให้สี่คู่เนาะนะครับเป็นตัวกันไอ้เป็นตัวรองหนึ่งสามกับหนึ่งสอง นะครับหกสองหกสามเป็นตัวเด่นมันก็เข้าไปหนึ่งสามตัวนี้ อืม นะครับ และก็ มาเช็คผลตัวนี้มาไหม สองหกหนึ่งมาเลขหนึ่งตามเวลา ปกติ เห็นไหมครับ เจ็ดกับสี่ไม่มี นะครับ หนึ่งสามไม่ได้ประกบให้ นะครับ แต่ นี่ฮะเข้าสามตัวครับเข้าเข้าคู่โต๊ดนะครับ แตกสามตัวอีกแล้ว เว้นมาสองวันแตกอีกแล้วนะครับ โอ้เดือนนี้เข้ามาสามงวดแล้วนะครับเดือนสิงหาในสามตัวนี้เข้ามาสามงวดแล้ว นะครับ อืม รอบก่อนนู้นที่ออกหกหนึ่งสองก็ วี พี วันนี้มาหกโมง นะครับมารอบหกโมงวันก่อนนู้นก็มาไหนล่ะมันสามงวดอะในสามสามงวดและเดือนนี้ นะครับเข้าสามตัวเนี่ย นะครับทีนี้มารอบสุดท้ายครับ เก้าเจ็ดสามนะครับเจ็ดสี่ มาเลขเก้าอยู่ตามเวลาอยู่นะ มาหลักร้อย นะครับแต่ตัวอื่นไม่มาเลย ทำไมไม่เจ็ดสามเก้าเนี่ย อุตส่าห์ดักให้ เก้าผม <laughs> นะครับเออเนาะอ่ะว่ากันไปพรุ่งนี้นะครับมีอยู่ในใจแล้วครับมันจะมาตัวไหนนะครับหนักไม่หนักก็รอลุ้นเอานะครับ อืม <coughs> ฮานอย วันนี้เป็นวันพระด้วยแหละผมว่ามันถึง <laughs> มันถึงออกแบบนี้ นะครับเออวันนี้เป็นวันพระด้วยแหละอ่างวดที่ เท่าไหร่เนี่ยสองร้อยยี่สิบเจ็ดเรามาลุ้นกันไอ้สามร้อยยี่สิบเจ็ด อืมเราก็ยังเข้าอยู่นะครับเข้าต่อเนื่องอยู่นะสำหรับตัวเด่นไม่มีวันไหนที่ไม่มีตัวเด่นเลย นะครับ ผมก็จะเริ่มทำแคบลงไปเรื่อยนะครับผม พรุ่งนี้เป็นวันที่หกเนาะ วันที่หกวันดีครับ แปด หกห้า อืมวันที่หก ศูนย์ หนึ่ง สอง ไอ้หนึ่งสองสามเนี่ย ดูย้อนกันนะครับดูย้อนดูแย้งไม่ใช่ดูย้อนไอ้ไม่ใช่ดูแย้ง เห็นไหม เมื่อวานออกสามสองหนึ่งวันนี้ออกหนึ่งสองสาม ดูดูออกนะครับ ออกได้ยังไงนะครับบางทีก็ออกแบบเออ ออก แม่แปลกๆนะครับวันพระ ดูตัวสุดท้าย หก นี่ ตามหกไปอีก ศูนย์เนี่ยชอบมาคู่กับตัวนี้ นะ อืม ศูนย์หนึ่งพี่น้องซะหน่อย ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้าเท่านั้น พี่น้อง หัวท้าย นะครับมีโอกาสเลือกที่ไม่พี่น้องเนี่ยก็คือแค่ศูนย์เจ็ด เอ้ยมันไม่โฟกัสนะทุกคน หนึ่งสองครับตามอีกครับ หนึ่งสามตามด้วยครับวันนี้มาหนึ่งสาม นะครับ แล้วก็ หนึ่งหกมาไหมวันนี้ ตามตัวเดิมนะครับชอบชอบมาดีนัก เนี่ยหนึ่งหกมาไหมวันนี้มาหนึ่งหกตามอีกครับ อืม วันนี้มาสองอะไรเนี่ย <laughs> ต้องเหลือสองสามครับ สองศูนย์ สองหก หกแปด หกเจ็ด หกศูนย์ อืมคือมางอมาแง่งนะครับลุ้นกันว่าสามตัวจะมาอีกไหมครับผม นะครับลุ้นกัน อ่า นับหนึ่งแล้วนะสามตัวนะ ศูนย์หนึ่งหก ศูนย์สองหก ศูนย์สามหก หนึ่งสามศูนย์ หนึ่งสองสาม เผื่อมาเผื่อมาอย่าเสียงดังครับ ชอบออกดีนักวันนี้นะครับดูนะผมไม่ได้เขียนตัวไหนให้เดี๋ยวเอาตัววินก่อนเอาตามเวลาก่อน ฟึบปกติ นี่ก็พิเศษกับปก พิปก อันนี้ V I P เหมือนเดิมนะครับสองเนี่ย สิบหก ศูนย์ศูนย์อันนี้ก็สิบหก ศูนย์ศูนย์ผมว่าไม่น่าพลาดนะครับรอบสิบหก ศูนย์ศูนย์เนี่ยต้องสองกับหกน่าจะโผล่มานะครับสองก็จะเพิ่มเป็นพิเศษก็น่าจะมีสอง หนึ่งเข้ามานะครับหกถ้าเพิ่มเข้ามาก็จะเป็นหก หนึ่ง อ่านะครับแต่มันออกไปแล้วนะหก หนึ่งเมื่อวันนี้นะครับมันออกไปแล้วหก หนึ่งเอามาดูตัววินครับวันวันนี้ตัววินก็เข้ามาสองรอบ นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง และหก นะครับมาดูกันว่าตัวไหนที่ผมไม่ได้ให้เนี่ย สองนะครับผมจะดูเลขสอง สอง หนึ่ง สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง สี่ สอง ห้าเขียนก่อน สอง สี่ สอง ห้าที่ไม่ได้ให้นะ สอง หกก็เอาแล้วกับสอง เจ็ด แล้วก็สอง แปดหมวดคือหลายแท้ อืม ผมคิดว่าสองจะยืนปลานนะครับดีไม่ได้อาจอาจออกตัวนี้ พรุ่งนี้นะ ให้ละให้ระวังตัวที่มีศูนย์เข้าไว้ เนี่ย สองศูนย์กับหกศูนย์ระวังดีๆจะโป้งมาก็บึ้มอะไรนะทุกคนนะ อืมอ่ะก็ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์เลขมงคลของฮานอยนะครับก็ ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตาม Subscribe ให้กับทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ด้วยนะครับใครที่อยากจะสนับสนุนทางช่องเรานะครับ และก็จะได้เป็นสมาชิกด้วยนะครับมันก็เป็นสมาชิกก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนด้วยนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับเฮงๆปังๆขอบพระคุณและสวัสดีครับ